สวัสดีค่ะ กาแฟโบราณ สวน วังแก้วนะคะ วันนี้ปิดร้าน1วันนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ อากาศค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เงียบ ก็ ร้านอยู่ในภูเขานะคะ คนก็ไม่ได้ เยอะมากมายนะคะ บรรยากาศก็เงียบๆค่ะ มาแนะนำร้านนะคะ ฝนตกนะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟโบราณนะคะ แก้วละ 25 บาทนะคะ ทุกน้ำนะคะ ก็มีน้ำหลายอย่างให้เลือกสั่ง ดื่มกันได้นะคะ มีบริเวณให้นั่งทานนั่งเล่นได้นะคะ ตกปลาได้ฟรีนะคะ ไม่ได้คิดค่าตกปลาอะไร เป็นหมายธรรมชาตินะคะ น้ำไหลมาจากอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ น้ำก็จะไหลตลอดเวลา ช่วงนี้น้ำก็เริ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ ท่วมเหมือนเพื่อนๆในหลายๆจังหวัดนะคะ แต่ก็มีฝน ค่อนข้าง ตก แทบทุกวันนะคะ ค่ะน้ำก็จะไหล ช่วงนี้ตอนกลางคืนค่อนข้างหนาวนะคะ เพราะว่า อยู่ในภูเขาอากาศก็จะ ค่อนข้างเย็น ถึงหนาวเลยนะคะ นี่ก็ไม่ได้เปิดร้านนะคะ วันนี้เราก็มาตกปลาเล่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็น ปลาเล็กนะคะ ปลาใหญ่ก็พอมีบ้างแต่ก็ นานๆจะตกได้นะคะ ก็ใช้เหยื่อทั่วๆไปธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ <laughs> ตกเล่นๆก็ได้เป็นพวกปลากระทิงนะคะ ปลากดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ทานนะคะ ว่างๆเพื่อนมาเที่ยวกันนะคะ มานั่งชิมกาแฟนั่งชมบรรยากาศนะคะ พักผ่อนกันนะคะ แวะทักแวะทายกันได้นะคะ ด่านช้างสุพรรณบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ